พลังงานอะไรที่แอบแฝงอยู่ในตัวคุณกันนะ สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันในคลิปแบบ Random คลิปนี้นะจ๊ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเช็คพลังงานของตัวเองกันดีกว่านะคะ มาเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในตัวเราเนี่ยนะมีพลังงานอะไรนะคะ แฝงอยู่ในตัวบ้างนะมาแม่หมอขอ5ใบค่ะ ใครที่ผ่านมาเจอ Random นี่อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันอาจจะเป็นการดึงดูดจากไพ่ก็ได้นะคะ ที่อยากให้คุณรับชมคลิปนี้นะคะ มาลองฟังกันดีกว่าค่ะ อ่ะ ใบแรกนะคะ The World ว้าว ใบที่2อะไรเอ่ยEight of Pentacles นะคะ1เหรียญนั่นเองจ้า และอะไรเอ่ย The Hangman ว้าวNine of Wands นะคะ9ไม้นั่นเองค่ะ และอะไรเอ่ย The Sun โห คุณเป็นคนค่อนข้างโชคดีนะเนี่ย ใต้สำรับนะคะ ใต้สำรับเป็นอัศวินถือไม้นะคะ โอ้โห สู้ไม่ถอยเลยสำหรับชาว Random เนี่ยนะคะ พลังงานอะไรที่มีในตัวคุณนะคะ เด่นๆเลยคุณมีพลังงานบวกค่อนข้างเยอะ เยอะจริงๆ เยอะมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนแบบบ้าพลัง กล้องไม่โฟกัสอีกแล้วนะอ่ะโอเค คุณเป็นคนที่ค่อนข้างบ้าพลังนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีความเปี่ยมล้นในการที่จะแบบจะสู้จะเผชิญหน้าจะต่อสู้กับอะไรสักอย่างนึงแบบเนี้ยคุณมักจะแบบว่าสู้ไม่ถอยอ่ะสู้จนเหนื่อยจนท้อจนอะไรแบบเนี้ยก็คือไม่ถอยอะไรเงี้ยมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงแล้วก็พยายามทำให้ได้ไม่สำเร็จฉันไม่เลิกอะไรเงี้ยฉันจะพยายามทำจนมันสำเร็จให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยมีความคิดที่ค่อนข้างลบคือถ้าสมมุติว่าตอนไหนเงี้ยช่วงไหนที่คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอาละ พลังงานลบค่อนข้างเข้ามาหาตัวแล้วเริ่มมีการคิดมากแล้วเริ่มมีอะไรบางอย่างมาบั่นทอนจิตใจคุณจะรีบฮิวตัวเองรีบลุกขึ้นทันทีไม่ปล่อยให้ตัวเองเครียดนานไม่ปล่อยให้พลังงานลบๆเนี่ยนะคะมาทำอะไรคุณได้นานอะไรเงี้ยแล้วคุณเนี่ยนะคะก็จะแบบว่าเอาความคิดอะไรในตัวเองเนี่ยเอาสิ่งดึงพลังงานบวกดึงสิ่งดีๆที่มันอยู่ในตัวเองเนี่ยนะคะออกมาใช้ให้หมดเป็นคนที่ค่อนข้างบ้าพลังจะเรียกได้ว่าบ้าพลังอย่างนี้ก็เป็นได้ เป็นคน จะว่าโลกสวยมันก็ไม่เชิงหรอกแม่หมอว่าคุณไม่ใช่คนโลกสวย แต่คุณแค่เป็นคนที่เหมือนมีวิธีการคิดที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขเรียกแบบนี้ดีกว่าเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีพลังงานบวกอะไรค่อนข้างเยอะคือคุณก็รู้แหละคุณรู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่เหมือนกับว่าโอ้โหแบบโลกสวยไปทุกอย่างอันนั้นต้องอันนั้นดีอันนี้ไม่ใช่หรอกอะไรแบบนี้คุณจะไม่ใช่แนวนั้นแต่คุณนะรู้ว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้นะสิ่งนี้เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยแต่คุณนะแค่พยายามขจัดมันนะคะคุณจะพยายามไม่ปล่อยให้มันมาครอบงำความคิดของคุณที่ทำให้คุณนั้นไม่มีความสุข ช่างได้ช่างไม่สนใจได้ก็ไม่สนใจอะไรแบบเนี้ยเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนแบบว่า เขาเรียกเป็นมิตรกับทุกๆคนนะคะสามารถพูดคุยกับทุกๆคนได้หมดเลยนะคะ ไม่มีคำว่าไม่ชอบคนนี้อะไรแบบเนี้ยไม่มีคำว่า ไม่อยากคุยกับคนเนี้ยฉันไม่ชอบคนนี้และฉันก็จะไม่คุยฉันอึดอัดกับคนนี้ฉันก็ไม่คุยแต่คุณนะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความเป็นกลางค่อนข้างเยอะคือหมายถึงว่าสามารถคุยกับใครได้หมดโดยที่ถึงแม้ว่าคุณจะมีความรู้สึกไม่ค่อยชอบคนนี้แต่คุณก็ไม่ได้เอาเก็บมาใส่ใจจนถึงขนาดที่แบบว่าคุยกับเขาไม่ได้ไม่ยุ่งกับเขานะไม่ชอบฉันไม่ชอบคนนี้จะให้ฉันไปคุยมันเป็นไปไม่ได้ฉันไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยไม่คุณจะสามารถแบบ ช่างมันได้ช่างอะอย่างที่บอกค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกได้นะสำหรับชาว Random นะถ้าคุณเลือกได้คุณก็จะเลือกที่จะแบบขอเป็นมิตรกับทุกๆคนดีกว่าถึงแม้ว่ามันอาจจะมีคนที่แบบทั้งชอบทั้งไม่ชอบอะไรแบบนี้แต่คุณก็จะไม่เก็บมาใส่ใจไงคุณก็จะคิดว่า ถ้าเป็นไปได้เราก็แบบไม่ต้องมีคนที่ไม่ชอบดีกว่าอะไรเงี้ย แต่คุณก็ไม่ได้ว่าแบบจะต้องรักทุกคนอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่แต่ถ้าเลือกได้คุณก็อยากจะเป็นมิตรกับทุกคนผูกมิตรเอาไว้ก็ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเป็นคนแบบค่อนข้างแบบ เขาเรียกกลมกลืนกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอะไรแบบนี้ค่ะเป็นคนพลังงานบวกค่อนข้างเยอะในมีสิ่งมีพลังในตัวนะคะด้านบวกบ้าพลังมีความเข้มแข็งมีอะไรแล้วก็ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความคิดที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นด้วยไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านด้วยคือแบบคนอื่นคิดอย่างนี้ แต่เรากลับคิดอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเป็นความคิดที่มันเหมือนพลิกแพลงนึกออกป่ะพลิกแพลงที่แบบ คนอื่นคาดไม่ถึงแต่คุณคาดถึงคุณคิดถึงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วนี่แหละก็คือ พลังงานนะคะที่มันแอบแฝงอยู่ในตัวคุณนั่นเองค่ะสำหรับชาว Random นี้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะก็ใครฟังแล้วรู้สึกว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์เล่าให้แม่หมอฟังบอกแม่หมอได้นะจ๊ะใต้คลิปนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักไลน์มาหาแม่หมอได้เลยนะคะตามรายละเอียดที่ได้ขึ้นไว้ให้นะจ๊ะบางคนลูกดวงต้องบอกก่อนนะคะ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะแม่หมอยังไม่ได้ให้มาดูที่บ้านเด้อก็จะมีลูกดวงบางท่านที่เหมือนอาจจะคุยกันถูกคออะไรแบบนี้เนาะในการดูดวงส่วนตัวก็แบบขออยากจะมาหาแม่หมอที่บ้านเนี่ยจะขอ location อะไรมาดูที่บ้านแม่หมอยังไม่ได้ให้ยังไม่สะดวกแล้วกันไม่สะดวกที่จะแบบว่าให้มาดูกันแบบว่าส่วนตัวที่บ้านยังไม่ได้เปิดสำนักที่บ้านนะจ๊ะยังไม่ได้เปิดสำนักอะไรเงี้ยก็ดูผ่านออนไลน์ไปก่อนผ่านดูแบบเนี้ยผ่านทาง โซเชียลผ่านทางไลน์ทางอะไรแบบนี้ค่ะตามรายละเอียดที่ได้ให้ไว้ก่อนเนาะก็ถ้าอยากพูดอยากคุยกันก็มาพูดมาคุยกันได้ค่ะก็เลือกแบบโทรไงเลือกการดูดวงแบบโทรเนาะก็จะได้มาพูดมาคุยกันได้ค่ะตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบมีการแบบให้มันดงมาดูที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะยังไม่ได้เปิดสำนักที่บ้านนะจ๊ะโอเคดูออนไลน์ไปก่อนดูออนไลน์ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวก็นั่นแหละก็ถ้าใครนะอยากดูดวงส่วนตัวก็นั่นแหละค่ะทักมาหาแม่หมอได้นะคะก็มาพูดมาคุยดูคลิปแล้วไม่ค่อยมั่นใจเลยแม่หมอเป็นเรื่องราวของเราจริงไหมเนี่ยก็อยากมาถามส่วนตัวได้ค่ะนะก็มาคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดกันมาปลดล็อกไปด้วยกันจ้าโอเควันนี้ก็แค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย